บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญ รองอธิการบดีฝ่ายทรัพยากรมนุษย์และยุทธศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธานินทร์ คงศิลา ด้านหน้าเวทีนะคะ เพื่อกล่าวเปิดงานและบรรยายในหัวข้อระบบ KU MIS EIS เพื่อการวางแผนกำหนดกลยุทธ์องค์กรและสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านดรพิจิตรรัตนกุลนะครับท่านมา พอดี นะท่านอุปนายกสภามหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับท่านรองอธิการบดี ท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชทุกท่านนะฮะที่ ได้ เลือกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับที่จะมาเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับนะครับว่าในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาระบบ การบริหารจัดการนะครับในส่วนของ การดำเนินงานนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็มีก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ยังไม่เต็มร้อยแต่ว่าเรา ก็ดำเนินการไปได้เรื่อยๆนะครับเพื่อการพัฒนาระบบนะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนี้เรามีท่านรองอธิการบดีฝ่าย เทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอนันต์ผลเพิ่มนะครับได้ ซึ่งเป็น หัวใจหลักนะครับในการพัฒนาระบบนะต่างๆระบบการบริหารจัดการระบบ การดำเนินงานต่างๆของมหาวิทยาลัยเราเราคง บอกว่าขาดไม่ได้เรื่องการใช้ระบบเทคโนโลยีดิจิทัลหรือไม่หรือไม่เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของปัญญาประดิษฐ์ต่างๆนะครับก็มาใช้ในการบริหารจัดการนะครับซึ่ง ในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองเราก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับต้องขอบพระคุณนะทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชที่ได้กรุณามาเยี่ยมชมนะครับและศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในครั้งนี้นะครับคิดว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การ พัฒนางานการระบบการวิเคราะห์ข้อมูลการติดตามประเมินผลเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการตัดสินใจเนี่ยนะครับในของส่วนของเกษตรศาสตร์เองเราเรียกว่าชื่อระบบ KU MIS EIS นะครับนะโดยระบบนี้เราพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับแล้วก็ เนื่องจากเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ เรามี จำนวนนิสิตเนี่ย เจ็ดหมื่น คน นะครับในทุกชั้นปีทุกวิทยาเขตนะบางเขนประมาณสัก สี่หมื่น นะครับกำแพงแสนนะครับศรีราชาแล้วก็เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร มีบุคลากร ทุกกลุ่มนะทั้งคณาจารย์ สายวิชาการและสายสนับสนุนเนี่ยนะครับรวมทั้งลูกจ้างประเภทเนี่ยประมาณเกือบ หนึ่งหมื่น คน เก้าพันเก้าร้อย เก้าพันแปดร้อย นะครับ ก็ลดลงแล้วแต่เดือนนะครับ แล้วก็ เป็นองค์กรที่เยอะนะครับในในบรรดามหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เราก็มีข้อมูล ต่างๆที่จะต้องนำมาใช้ในการ บริหารจัดการนะครับ ทั้งข้อมูลเรื่องของบุคลากร ข้อมูลเรื่องของงบประมาณ นะครับ ข้อมูลเรื่องของนิสิต เรื่องของหลักสูตรนะครับ เรื่องของงานวิจัย งานบริการวิชาการนะครับ ที่ที่จะต้องดึงมาอยู่ตรงศูนย์กลางเพื่อให้ผู้บริหารได้ได้เห็น นะครับ ได้เห็นภาพเพื่อนำไป เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายเป็นแนวทางในการบริหารจัดการนะครับ ซึ่งผู้บริหารในในที่นี้คือทั้งในส่วนของระดับมหาวิทยาลัยนะฮะที่เป็นระดับรองอธิการบดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้บริหารในส่วนของคณะสำนักสถาบันที่เป็นลักษณะเทียบเท่าคณะเนี่ยนะครับ ก็ก็ได้เห็นภาพด้วยว่า ตั้งแต่ข้อมูลนิสิตเรื่องการเงินเรื่องบริการวิจัยเรื่องงานวิจัยเนี่ยนะครับที่มาที่ไปเป็นยังไงและภาพรวมเป็นอย่างไร และท่านนำจะเอาข้อมูลนี้ไปบริหารจัดการไปคาดการณ์ในอนาคตในการบริหาร ส่วนงานของคณะอย่างไร เพราะว่าผลงานทั้งหมดของ ของคณะของสำนักสถาบันเนี่ยก็คือผลงานภาพรวมของมหาวิทยาลัยนะครับบางทีเรื่องของแผนเรื่องของตัวชี้วัดก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็เป็นเป็นที่มาที่ไปที่ทางมหาวิทยาลัยก็มีการได้พัฒนานะครับโดยกองบริหารงานกองบริหารยุทธศาสตร์เดิมก็เป็นชื่อกองแผนงานนะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นกองบริหารยุทธศาสตร์ร่วมกับสำนักบริการคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าในทีมเรื่องของแผนเรื่องของ ข้อมูลเนี่ยนะฮะกองบริหารยุทธศาสตร์จะมีข้อจะมีส่วนที่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลแต่ในทางเทคนิคนะครับเรื่องของดิจิตอลเรื่องของ ไอ ที เรื่องของ ที่จัดเก็บนะที่อยู่ในโลกของออนไลน์สำนักบริการคอมพิวเตอร์ต้องเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการทั้งสองส่วนต้องทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็อีกอย่างอย่างที่ได้เรียนไปฐานข้อมูลต่างๆที่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีเจ้าของ อย่างเช่นเรื่องของการศึกษาเรื่องของของนิสิตของเราเนี่ยก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบให้สำนักบริหารการศึกษาดูแลอยู่ก็จะมีการพัฒนาฐานข้อมูลเพราะฉะนั้นคนที่จะเชื่อมฐานข้อมูลต่างๆเข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลหลักได้คือสำนักบริการคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นเป็นหน่วยกลางของของมหาวิทยาลัยนะแต่ก็เป็นเป็นความสำคัญที่เราต้องนำข้อมูลนำเทคโนโลยีมาช่วยในการ บริหารช่วยในการตัดสินใจทั้งในส่วนของผู้บริหารและบุคลากรผู้ปฏิบัติงานนะครับที่สามารถนำไปกำหนดยุทธศาสตร์นะครับให้กับมหาวิทยาลัยได้นะครับเราก็ตั้งเป้าไว้สู่การเป็น Digital University นะครับจริงๆเกษตรศาสตร์เราก็ก็เริ่มมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเราก็วางแผนว่าดิจิตอลเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นเป็นดิจิตอลทั้งทั้งมหาวิทยาลัยนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันก็ยังอาจจะยังไปไม่ถึงเพราะว่า ในงานเอกสารบางอย่างยังจำเป็นต้องใช้ hard copy อยู่นะนะครับแต่บางอย่างเราขยับไปไปไปแล้วนะครับในหลายๆส่วนนะครับนั้นในในในการพัฒนาเรื่องของระบบฐานข้อมูลนะครับเรื่องของคลังข้อมูลกลางนะครับซึ่งสำนักบริการคอมพิวเตอร์ดูแลอยู่นะครับก็ก็เป็นส่วนสำคัญที่ เราได้พัฒนารูปแบบการตัดสินใจนะสร้างเป็น dashboard เดี๋ยวจะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่จะให้ทางกอง กองงานยุทธศาสตร์ได้มาเล่าให้กับทุกท่านได้ได้ได้ฟังว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลกันอย่างไรนะครับก็ต้องขอบพระคุณที่ทางมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชได้เข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วกันนะครับผมได้เป็นการศึกษาดูงานเพราะว่า ในระบบแต่ละระบบคงไม่มีอะไรที่ดีที่สุดนะฮะแต่ละคงเป็นระบบที่เหมาะสมกับแต่ละที่นะครับของเกษตรเองก็จะพยายามปรับแล้วก็พัฒนานะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ระบบ KU MIS นี้นะครับเป็นประจำเพราะว่าผม หน้าที่หลักก็คือ ดูแลเรื่องของบุคลากรด้วยนะดูภาพรวมของแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยด้วยก็จะดูจากฐานข้อมูล dashboard ที่ทางทางทีมได้ได้เก็บรวบรวมข้อมูลไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องคน นะเรื่องคนนี่เรื่องใหญ่นะทำงานกับคนบุคลากรนี่เป็นเรื่องเรื่องใหญ่มากการเข้าสู่ตำแหน่งการจ้างการเกษียณการหาคนมาทดแทนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนั้นก็ก็เป็นเป็นระบบที่ช่วยนะในการบริหารและตัดสินใจนะครับในการทำงานได้ได้เป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอบพระคุณและก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่การศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในประเด็นการ พัฒนาฐานข้อมูล KU MIS ของมหาวิทยาลัยนะครับก็จะขออนุญาตเล่า ให้ฟังคร่าวๆนะครับในส่วนของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองเนี่ยนะครับจริงเมื่อกี้ก็เล่าไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับนะก่อนที่ท่านรองอนันต์ท่านรองดิจิตอลรอง เอ ไอ ผมเนี่ยนะครับจะได้มา เล่าให้ฟังในส่วนของแนวทางที่เกษตรศาสตร์ได้นำ เอ ไอ นะฮะนำระบบต่างๆมาใช้ในในการสร้างฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยนะครับในระบบ KU MIS เนี่ยครับก็เอาใช้ในเรื่องของการขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยมามาอย่างต่อเนื่องที่บอกเริ่มต้นตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับในปีนี้ก็จะเป็นปีเป็นเฟสที่สี่นะครับที่จะมีการพัฒนาระบบนะครับแล้วก็ เป็นข้อมูลที่สำคัญของการพัฒนานะถ้าเดิมทีเนี่ยเวลาผมจะขอข้อมูลจากฝ่าย ข้อมูลเนี่ยนะครับเขาก็ไป search แล้วก็ไปสรุป เป็นกราฟนะข้อมูลอาจจะเป็น Data เป็นตัวเลขแล้วก็ไปสรุปเป็นกราฟแล้วก็ปริ้นใส่กระดาษมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะฮะเวลาผมจะดูข้อมูลบุคลากรดูข้อมูลเรื่องเงินเนี่ยผมก็เปิดระบบนะครับ login เข้าไปก็จะเห็นภาพถ้าดูเรื่องคนเรื่องนิสิตเรื่องบุคลากรเรื่องงานวิจัยเนี่ยก็จะรวมอยู่ในใน dashboard ในฐานข้อมูลนี้ทั้งหมดเลยนะก็ก็จะดูได้ว่า คนมีการเข้าออกแต่ละวันเป็นยังไงแต่ละเดือนเป็นยังไงแนวโน้มอีกสิบปีใครจะเกษียณบ้างเกษียณกี่คนเราต้องเตรียมคนทดแทนอย่างไรตำแหน่งทางวิชาการเป็นอย่างไรนะครับแนวโน้มเป็นอย่างไรเนี่ยเราเราก็จะจะดูจากฐานข้อมูลนี้เป็นหลักเรื่องงานวิจัยนะครับก็จะมีงบวิจัยนะจากแหล่งทุนภายนอกนะครับเท่าไหร่นะภายในเท่าไหร่เราก็จะเห็นภาพนะครับมหาวิทยาลัยจะต้องไปไปช่วยอย่างไรนะจำนวนนิสิตนะก็ก็จะมีครับนิสิตแต่ละคณะเป็นอย่างไรก็จำนวนเด็กเนี่ยก็จะเราจะแยก จะมีการ แยกเลยว่ามาจากจังหวัดไหนบ้างนะครับนะ อยู่คณะไหนกี่คนเพศชายกี่คนเพศหญิงกี่คนมีชาวต่างชาติกี่คนเราก็เห็นในในระบบฐานข้อมูลได้ทั้งหมดนะโดยโดยที่เมื่อก่อนจะต้องไปขอนะต้องขอแล้วก็ดึงข้อมูลแล้วก็ทำกราฟสรุปให้เรานี่ก็ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการนะครับก็คิดว่าในระบบที่เกษตรทำนะก็เข้าถึงข้อมูลได้อย่างครบถ้วนรวดเร็วนะครับวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อค้นหาแนวโน้มและโอกาสนะครับวันนี้เวลาโชว์เข้าสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ก็เลยโชว์กราฟที่อยู่ในระบบนี่แหละให้ให้กับทางสภาได้ได้รับทราบนะครับการสนับสนุนการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์รวมถึงการทำงานร่วมกันนะครับทั้งระหว่างหน่วยงานในมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่ง ใน การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองเนี่ยนะครับเราก็จะมียุทธศาสตร์ในการ บริหารนะครับก็จริงจะมีภาพรวม ยี่สิบ ปีนะครับเป็นยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี แต่ว่าตอนนี้มหาลัยก็มีการปรับนะครับขอจะได้ปรับใหม่นะครับเป็น สี่ ปี ปี หกเจ็ดถึงเจ็ดสิบ นะครับที่เป็นการมองอนาคตในระยะใกล้ๆก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็สักปี หกเก้า ก็คงจะมีการรีไว้เรื่องของยุทธศาสตร์มหาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เรามีอยู่ห้ายุทธศาสตร์ก็คือยุทธศาสตร์การสร้างสรรค์ศาสตร์แห่งแผ่นดินเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันนี้เป็นเรื่องของการจัดการศึกษามองเรื่อง reskill เรื่อง upskill นะครับซึ่งข้อมูลทุกอย่างจะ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 ฝังเข้าไปอยู่ในในระบบนะฮะเราก็พยายามทำ ทางหน่วยกิตด้วยนะที่จะลิงก์เข้าในระบบ MIS ของเรานะครับเรื่อง เอส ดี จี บี ซี จี ต่างๆเป็นภาพภาพของยุทธศาสตร์นะครับที่จะต้องอยู่ในระบบ MIS นี้ทั้งหมดนะครับแต่เฟสเรื่องของยุทธศาสตร์เนี่ยในเฟสนี้เราก็จะมีกำลังดำเนินการเรื่อง ระบบติดตามแผนปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยนะครับเดิมเนี่ยเราก็ส่งไปไฟล์ Excel แล้วก็มาวิเคราะห์นะต่อไปนี้ทุกหน่วยงานจะต้องเข้าสู่ระบบนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ระบบในการประเมินผลนะครับยุทธศาสตร์ที่สองเราเป็นเรื่องของการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการในระดับสากลอันนี้เรื่องความเป็นนานาชาติทั้งหมดนะเรื่องงานวิจัยตีพิมพ์ในระดับนานาชาตินะครับก็ก็มองความเป็นนานาชาตินะครับอันที่สามเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอันนี้แหละที่ที่เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องใช้ระบบ ไอ ที ระบบดิจิตอลเข้ามาช่วยนะครับก็กำลังดำเนินการเรื่อง e สารบัญนะครับนะบางจริงๆบางคณะบางส่วนงานก็ทำเรื่องพวกนี้แล้วแต่ว่าในภาพใหญ่ของมหาวิทยาลัยเนื่องจากเนื่องจากเกษตรศาสตร์มี สามสิบเจ็ด คณะ นะครับมี สำนักสถาบันอีกเก้านะครับแล้วก็หน่วยงานจริงๆภาพใหญ่ๆประมาณสักหกสิบหน่วยงานถ้าถ้ารวมหน่วยงานย่อยๆด้วยก็เป็นองค์กรใหญ่เพราะฉะนั้นในการพัฒนาภาพใหญ่ก็อาจจะมีความ ยังไม่รวดเร็วเท่าที่ควรแต่ว่าในในบางส่วนงานบางคณะเนี่ยมีการทำแล้วก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับอีกยุทธศาสตร์ที่สี่ของเกษตรนี่ก็เป็นเป็นอันที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ นะฮะเรื่องวิทยาศาสตร์สุขภาพและนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับเกษตรศาสตร์กำลังจะ ได้รับอนุมัติโครงการอุทยานทางการแพทย์ เราเพิ่งเริ่มตั้งคณะแพทยศาสตร์ นะครับซึ่งของนวมินทราธิราชมีมีอยู่แล้วนะ นะครับเราตั้งแพทย์แล้วก็รับนิสิตปีแรกในปีหกเจ็ดที่แล้วนะครับจำนวนสี่สิบเจ็ดคน นะครับจริงๆรับสี่สิบแปดแต่ว่าได้ได้แค่สี่สิบเจ็ดแล้วก็ปีหน้า เราจะเปิดคณะพยาบาล นะครับคณะพยาบาลศาสตร์นะครับก็ หลักสูตรผ่านเรียบร้อยแล้วนะคณะตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นแผนเรื่องของวิทยาศาสตร์สุขภาพจริงๆของเกษตรเนี่ยเรามี คณะด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพมานานแล้วนะคณะวิทยาศาสตร์ของเกษตรเนี่ยเราเคยสอนแพทย์พระมงกุฎ นะครับมาหลายหลายสิบปีตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ วิทยาลัยแพทย์ศาสตร์พระมงกุฎตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเราได้สอนมานะครับเราสอนวิทยาลัยพยาบาล นพ บรมราชชนนีนพรัตน์วชิระนะครับพื้นฐานให้กับวิทยาลัยพยาบาลมาเรามีคณะสาธารณสุขศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาทางด้านสัตวแพทย์ซึ่งซึ่งเรื่องของพื้นฐานทางทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเกษตรมีนะครับก็เลยทางสภามหาวิทยาลัยทางผู้บริหารก็เลยได้ รื้อเขาเรียกว่ารื้อนะจริงๆเคยเคยที่จะเปิดมามาหลายปีแล้วแต่ว่ารื้อโครงการอุทยานทางการแพทย์ขึ้นมาก็ได้รับอนุมัติจากครม.เรียบร้อยแล้วนะครับงบประมาณภาพรวมประมาณ แปดพัน กว่าล้านนะครับแต่มหาวิทยาลัยต้องต้องหาเงินใส่ไปด้วยประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับก็เป็นเป็นโครงการเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ที่เราต้องต้องเชิงรุกเรื่องนี้เพราะว่าเกษตรเราเก่งเรื่องเกษตรเรื่องอาหารซึ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหมดนะครับก็ก็เป็นตัวใหม่ที่ที่ทางมหาวิทยาลัยได้ได้ดำเนินการนะครับแล้วก็ ยุทธศาสตร์ที่ห้าเป็นเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในการบริหารจัดการก็คือระบบต่างๆนะครับการเพิ่มรายได้การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เกษตรพื้นที่เยอะนะครับก็เรียนทุกท่านว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พื้นที่เยอะมากนะแต่ว่าอยู่บนบนเขาบนป่า เป็นสถานีวิจัยเป็นพื้นที่ฝึกงานนะที่บางเขนเรามีอยู่ประมาณแปดร้อยไร่นะครับที่กำแพงแสนเรามี แปดพัน นะครับแต่ก็เป็นเป็นเป็นแปลงทดลองซะส่วนใหญ่นะศรีราชามีหนึ่งร้อยหกสิบกว่าไร่สกลนครมี สี่พัน ไร่แล้วก็สถานีฝึกต่างๆตามต่างจังหวัดเนี่ยเรามีเป็นหมื่นๆไร่นะครับนะเพราะฉะนั้นพื้นที่เยอะแต่ว่ามูลค่าที่ทรัพย์สินอาจจะน้อยหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับ มหาลัยที่อยู่ในใจกลางเมืองนะแต่ตอนนี้เกษตรก็เรามีรถไฟฟ้าผ่านสองสายนะครับ สายสีเขียวและสายสีแดง เดี๋ยวในอนาคตสายสีน้ำตาลกำลังจะมานะฮะ รอสายสีน้ำตาลที่วิ่งผ่านเส้นงามวงศ์วานนะครับ ก็นี้ก็ก็เป็นภาพรวมของยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยก็เรียนเรียนทุกท่านที่เพราะว่าจะจะจะต้องเชื่อมโยงกับกับ ในแผนในในระบบของมหาวิทยาลัยด้วยที่เราต้องเอาข้อมูลต่างๆนี้เข้าไปเพื่อให้ทางผู้บริหารได้เห็นว่าแต่ละตัวชี้วัดของ ของแผนของยุทธศาสตร์ต่างๆเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปในระบบให้หมดนะครับ เพื่อที่จะให้ให้ทางผู้บริหารให้ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องได้นำมาใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการนะครับ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย การพัฒนาของมหาวิทยาลัย อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ที่มหาวิทยาลัยจะต้อง ลุกต่อนะครับ เรื่อง เอ ไอ เรื่องดิจิตอลก็อยู่ในแผนหนึ่งที่ท่านอธิการบดีก็ก็พยายามอยากจะต้องขับเคลื่อนนะครับนะทั้งห้ายุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับเรามองเก้า S curve ที่จะมองในในอนาคตว่าเราจะต้องลุยเรื่องของ Health Science นะครับ เรื่องของ New Platform Learning ใหม่ๆนะครับ ปัจจุบันเราก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์อยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าแพลตฟอร์มที่โดนใจกับกับคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ มันก็มีหลายๆรูปแบบนะที่ตอบโจทย์ในการเรียนรู้นะครับ เรื่องของ Future Food เรื่องของ Bio Product นะเราเรามีความเชี่ยวชาญเรื่องของอาหาร เรื่องของ Food Science เรื่องของเกษตรนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาองค์ความรู้เหล่านี้มามาทำให้มันมัน ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่อง เอ ไอ เรื่องดิจิตอลเนี่ยสอดคล้องกับวันนี้ที่ท่านได้ได้มาศึกษาดูงานด้วยนะครับ เรื่อง เอส ดี จี เรื่อง Green เรื่อง Carbon Neutrality นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น แนว แนวทางที่สำคัญในในปัจจุบันนะครับของประเทศด้วยนะครับ เราต้องก้าวสู่ เอส ดี จี เรื่องของ Green มหาวิทยาลัยเป็นมหาเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ สาม ปีติดต่อกัน เราก็พยายามจะครอง แชมป์ในเรื่องของ Green University นะครับ เราจะตั้งเป้าปี สองพันสามสิบห้า จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่ง ลดคาร์บอนนะนะครับ เรื่องของ Carbon Neutrality นะครับ ในปี สองพันสามสิบห้า นะ เรื่อง อี วี เรื่อง Energy ต่างๆนะครับ เรื่องของความร่วมมือ เรื่องของการทำงาน แล้วก็การพัฒนาเรื่องของ Smart นะ Smart ไทย Global Citizen ต่างๆนะครับ ของบุคลากรนะนี่ก็ทุกอย่างก็จะวิ่งเข้าไปที่ระบบ นะครับ เพื่อ ดำเนินการก็จะมีข้อทั้งข้อมูลสถิติในทางทางทีมน้องๆที่ได้มาเล่าให้ให้ท่านฟัง แล้วก็อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ว่าในข้อมูลสถิติมีข้อมูลวัดผลและค่าเป้าหมายต่างๆนะครับ มีข้อมูลแนวโน้มสถิติย้อนหลังนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์เฉพาะเรื่องที่ที่จะต้องดำเนินการนะครับ ให้ผู้บริหารได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปไปตัดสินใจนะครับ ซึ่งจะโชว์จะโชว์เป็นภาพนะครับ อาจจะโชว์ระบบให้ให้ทางทีมอะไรนวมินทราธิราชได้ได้เห็นว่าทางเกษตรได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เราก็จะมีระบบสารสนเทศนะครับ จะมีข้อมูลที่โชว์ นะครับเป็นกราฟนะบางทีผมก็แคปตัวนี้ลงไป โชว์อันนี้เปิดหน้าจอนี้ให้ให้ทางสภาไปดูให้กมได้เห็นเลยนะฮะนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นนิสิตเนาะ นะภาพนี้เป็นนิสิตว่ามาจากภูมิภาคไหนบ้างอะไรเงี้ยก็โชว์ทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวน้องก็จะได้มา เล่าให้กับทางทีมทางผู้บริหารนะครับได้รับทราบการดำเนินงานของของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็ ให้ เวทีนี้เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับอะไรที่มีประโยชน์เราก็จะ รับข้อเสนอแนะนะครับไปพัฒนาต่อนะฮะหรือถ้าทาง มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชมีประเด็นที่อยากจะร่วมมือต่อในอนาคตก็ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยินดีนะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านครับ